ครับสวัสดีครับได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับคุณวีรสิทธิ์ครับ
โอเคดีครับ
ครับ ขอบคุณครับที่วันนี้ได้มาร่วมเข้าสายกับ Mitihoon เราเป็นรายการสดนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับ STA หรือศรีตรังแอโกรเนี่ยนี่เป็นหุ้นที่นักลงทุนรู้จักมานานแล้ว นะครับ คือทำธุรกิจเรื่องของยาง แล้วก็มีบริษัทลูกทำถุงมือยาง นะผลประกอบการของ STA เนี่ยในช่วงปีนี้ถือว่ากลับมาโตอย่างน่าสนใจ เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งว่า ตัวที่มันเป็นตัว drive ให้ปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเติบโตดีเนี่ยมันมันมาจากอะไรครับ
ครับอ่าปีหกเจ็ดผมอ่า บอกเรื่องสองอย่างก่อนเลยอ้าวเอางี้ผมแนะนำธุรกิจเราโดยภาพรวมก่อนแล้วกันเผื่อท่านใดยังไม่ทราบ
ครับ
ธุรกิจภาพรวมของกลุ่มศรีตรังเนี่ยจะเป็นธุรกิจยางเขาเรียกว่ายางครบวงจรหรือก็คือครบ supply chain ก็คือมีทั้งธุรกิจต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ
ครับ
ต้นน้ำเราก็จะมีสวนยาง สวนยางหลักๆก็จะเป็นที่ภาคเหนือ
ครับ
แล้วก็กลางน้ำจะเป็นธุรกิจหลักของเราก็คือธุรกิจยางแท่งยางแผ่นน้ำยางข้นหรือที่เรียกว่าเป็นพวก
ครับ
semi raw material ที่ส่งไปให้ลูกค้าที่เป็นบริษัทยางล้อหรือลูกค้าบริษัทถุงมือทำเป็น
อ่า
finish product อีกทีแล้วก็อีกธุรกิจก็คือธุรกิจ
ครับ
ปลายน้ำหรือ downstream ก็คือ finish product ที่เรามีก็จะเป็นถุงมือกับท่อไฮดรอลิกปีสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ทั้งสามตัวของเราถือว่าเติบโตหมด ธุรกิจต้นน้ำ
อืม
ที่เป็น plantation ของเราที่เราปลูกมาเป็นสิบปีแล้ว yield yield เริ่มทยอยออกแล้วปีสองห้าหกเจ็ดก็เป็นปีที่ yield ของ plantation ของเราเองออกมาเยอะครับแต่ยังไม่ได้ครบยังออกไม่ครบนะถือว่าออกมาเยอะ กว่าปีที่ผ่านๆมามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องสองธุรกิจกลางน้ำพวกยางแท่งยางแผ่นน้ำยางข้นของเราก็ถือว่ามี demand ที่ดีหลักๆเลยถ้าทุกท่านเคยได้ยินของปีสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย demand อาจจะ drive มาจากเรื่องของ อี ยู ดี อาร์ อี ยู ดี อาร์ ที่เป็นที่เป็นมาตรฐานของยุโรป
อืม
ว่ามันจะต้อง trace back ได้ว่าไม่ไม่มาจากแหล่งตัดไม้ทำลายป่า แต่สุดท้าย
ครับ
ก็การที่มี อี ยู ดี อาร์ ปีที่แล้วทำให้ demand ของยางค่อนข้างคึกคักแล้วคนแล้วศรีตรังเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่ม อ่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำ อี ยู ดี อาร์ ได้แบบธุรกิจปาล์มธุรกิจกาแฟบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะทำไม่ได้หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในธุรกิจยางบางส่วนเองก็อาจจะทำ อี ยู ดี อาร์ ไม่ได้แต่กลุ่มศรีตรังเนี่ยเราสามารถ
อืม
comply ทำ traceability อี ยู ดี อาร์ ได้โดยที่ลูกค้ายอมรับเป็นอย่างดี demand ของเราก็เลย drive มาเยอะจากช่วงนั้นในธุรกิจกลางน้ำนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่า
อ่า
อี ยู ดี อาร์ จะโดนเลื่อนไปหนึ่งปีจากทาง อี ยู เพราะว่าเนื่องจากธุรกิจอุตสาหกรรมอื่นอย่างเช่นปาล์มในอินโดนีเซียอะไรเงี้ยอาจจะไม่พร้อมแต่
ครับ
มันก็ได้เรื่องของ value added เรื่องของ traceability กลับมาจากการที่เราทำ process นี้ก็เป็นอะไรที่ลูกค้ายอมรับมากขึ้นก็คิดว่าน่าจะกลับมาคึกคักอีกทีช่วงปลายปีนี้เรื่อง อี ยู ดี อาร์ ถ้าเขาไม่เลื่อนอีกทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว drive ของปีที่แล้วในเรื่องยางแล้วก็ถุงมือธุรกิจถุงมือเนี่ย อ่าหลังจากโควิดทุกคนก็จะเข้าใจว่าถุงมือ demand ก็จะไม่มีแล้วใช่มันมีมันมีปี สองพันยี่สิบสอง อะไรเนี้ยมีการชะลอตัวนิดหนึ่งเนื่องเนื่องจากลูกค้าที่สั่งไปเยอะช่วงโควิดต้อง destocking แต่พอปี สองพันยี่สิบสอง ถึงประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่ผ่านมาก็ลูกค้าก็ได้ destock หมดแล้วทำให้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายถุงมือเราเป็นจำนวนชิ้นนะครับถือว่าเป็นสถิติใหม่เลยเป็น record high volume ถุงมือที่เราขายได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ สูงกว่า สองพันยี่สิบสาม แล้ว สองพันยี่สิบสาม ก็สูงกว่าช่วงโควิดอีก ก็ถือว่าเป็น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เรา achieve อ่า record high volume ในการขายถุงมือทั้งสองปีเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว drive ในการเติบโตหลักๆที่สำคัญของกลุ่มศรีตรังในช่วงปี สองห้าหกเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ
ครับทีนี้ก็ความหมายตรงนี้เท่าที่ฟังดูก็เหมือนกับว่า ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยตัว supply ยางของบริษัทเนี่ยตอนนี้ออกมาเยอะเลย ใช่ไหมครับซึ่งมันจะเป็นตัวฐานของของการขายของบริษัทในในปีหกแปด ต่อเนื่องไปใช่ไหมฮะ
อ่าผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ถ้าเกิดเป็น supply ยางของบริษัทเองหรือธุรกิจ plantation ของเราเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ธุรกิจหลักของเรานะครับธุรกิจ plantation หรือ
ครับ
plantation ที่เรามีเนี่ยค่อนข้างเล็ก เทียบกับ ที่เราต้องซื้อจาก outsource อยู่ก็คือ อันนี้คิดว่าโอเคเป็นตัวช่วยตัวหนึ่ง เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งแต่คิดว่าจะ
ครับ
plantation เองจะไม่ได้เป็นตัวช่วยอย่างมีนัยสำคัญในปี สองห้าหกแปด สองห้าหกแปดนี้ plantation ก็คาดว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่แต่คิดว่าจะไม่ได้เป็นตัว
อืม
drive หลักเท่ากับพวกธุรกิจยางแท่งหรือธุรกิจถุงมือครับ
ครับ ครับ อ่าเพราะที่บอกว่าเรายังรับจากเกษตรกรเยอะอยู่นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ
เป็นหลักก็ยังรับจากเกษตรกร
แล้วก็ อ่า
dealer หรือพ่อค้าคนกลางก็เราเรารับจากซัพพลายเออร์หลายรูปแบบครับ
ครับ เมื่อในปีหกแปดนี่มองว่าตัว supply เนี่ย มันจะมากกว่าปีหกเจ็ดสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อปีหกแปดนี้ใช่ไหมเอาเป็น
ครับ
อันนี้จะเอาเป็นประเทศไทยหรือจะเอาภาพรวมของโลกครับ
เป็นเป็นเป็นภาพรวมของบริษัทดีกว่า
ภาพโอ้ภาพรวมของบริษัทนะอ่า supply โอเคภาพ supply ที่เรามองอ่ะ ในไทยในอินโดนีเซียเนี่ยคิดว่า supply จะไม่โตเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งรอบๆประเทศ
ครับ
ซี แอล เอ็ม วี แต่ supply หลักๆของยางเนี่ยจะไปโตที่แอฟริกาครับ
อืม ครับ
จะไปออกจากหรืออย่างที่ทุกคนจะได้ยินเรื่องของยางไอวอรี่โคสอะไรเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
เขาเรียกว่าตอนนี้เป็นอะไรที่hot cake มาก ทุกคนแห่กันไปไอวอรี่โคสเหมือนไปขุดทองกันตอนนี้ก็ไอวอรี่โคสเติบโตอย่างมีนัยสำคัญมากแต่ไทยปีที่ผ่านๆมาก็เหมือนกับ
อ๋อ
supply มีการ ลดลงเล็กน้อยเนื่องจากราคาที่ไม่จงใจแล้วก็สภาพอากาศที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยมาก
อืม
แล้วก็อินโดนีเซียก็ลดลงเยอะเพราะว่าเขาไป อ่าอินโดนีเซียก็คือชัดเจนว่าโค่นยางไปทำปาล์ม อันนี้คือของอินโดนีเซียของไทยก็บางส่วนบางสวนบางสวนในเขาเรียกภาคกลางภาคตะวันออกก็
อืม
โค่นยางไปทำทุเรียนครับประมาณนี้
ครับ อืม
supply supply คิดว่า
นั่นหมายความว่าเรา
จะไม่เติบโตสักเท่าไหร่ยกเว้นแอฟริกาครับ
เรา เรา เราจะ import มาจากแอฟริกาป่ะฮะ
อ่าอ่าเราไม่ import ครับ ศรีตรังเราเองเรามีไปการเรามีไปลงทุนที่แอฟริกาครับเรามีเรามีตอนนี้เรามีหนึ่งโรงงานละที่ไอวอรี่โคสต์
ครับ อ่าฮะ
ก็เราเราไปลงทุนที่นั่นเองประเทศไทยตามกฎหมายไม่สามารถ import ยางธรรมชาติยางพาราได้ครับ
อืม อืม เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราเรา supply เราก็มาจากเกษตรกรภายในแล้วก็ในส่วนของต่างประเทศเราก็ไปตั้งโรงงานที่นั่น
ใช่ครับอ่าอย่างในเมืองไทยเราก็จะใช้อ่ายางไทยล้วนๆอินโดนีเซียก็จะใช้ยางของอินโดนีเซียเป็นหลักล้วนๆแต่อินโดนีเซียเนี่ยมีกฎหมายที่สามารถนำเข้ายางพาราได้ก็อินโดนีเซียยางส่วนหนึ่งที่ อยู่ในอินโดนีเซียก็ import จากแอฟริกาก็มีครับ
อืม
แล้วก็ที่แอฟริกาเองเราก็ใช้ของ
ในปี
domestic เองครับ
ส่วนราคายางเนี่ยในปีหกแปดมองว่ามันจะอยู่ในทิศทางไหนครับ
อาราคายางในปี หกแปด เรามองว่าน่าจะอยู่ในทิศทางที่โดยรวมน่าจะสดใสนะเพราะว่า supply ค่อนข้าง tight อย่างที่ผมแจ้ง supply แถวเนี้ยไทยอินโด
อืม
Southeast Asia อะไรไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่อเมริกาใต้ก็ไม่ค่อยเพิ่มแต่จะไปเพิ่มที่แอฟริกาที่เดียว แล้ว demand โดยรวมก็ถือว่ายังดีอยู่ demand ของ อ่ายางล้อรถ automotive เนี่ยมันอาจจะมีบางประเทศที่แบบซบเซาไปบ้างแต่บางประเทศก็ยังดีก็ demand ดีมันก็เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า good and bad สุดท้ายก็ภาพรวมถือว่าโอเคสำหรับอ่า
อืม
automotive แล้ว demand ถุงมือนี่ก็ดีเลยครับที่ผ่านมา ปีนี้ก็คาดว่าจะเราเราก็คาดว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่องในอุตสาหกรรมถุงมือก็จะเป็นตัว drive การใช้น้ำยางมากขึ้น ครับ
ถ้าถ้ามามองเนี่ยฟังดูนี่
แล้วก็อ๋อแล้วเดี๋ยวผมแจ้งนิดหนึ่งอ่ายางอัปเดต
ครับ
ถ้าเกิดเป็น SICOM
อืม
ผมเอาผมผม based on SICOM แล้วกันเพราะเป็นตลาดที่เขาใช้กันเยอะ อ่า SICOM ของปีเฉลี่ยปีสองศูนย์สองสามหรือสองห้าหกหกเนี่ยอยู่ที่ร้อยสามสิบแปด
ครับ
เฉลี่ยของสองศูนย์สองสี่หรือปีที่แล้วอะอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบสี่โตขึ้นยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วณปัจจุบันเนี่ยตอนมกราสองห้าเนี่ยอยู่ที่ร้อยเก้าสิบห้าก็โตจากปลายปีเฉลี่ยปีที่แล้วอีกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับก็ยังถือว่าเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่
ครับ
ดีแล้วก็ค่อนข้างจะจูงใจในการกรีดยางแล้วก็ในการ balance supply ออกมาครับ
อืมก็ก็แสดงว่า เอ่อราคายาง ยังอยู่ในเกณฑ์ ดีอยู่ ใช่ไหมครับ
อ่าเกณฑ์นี้ผมถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีค่อนข้างโอเคเลยสำหรับหลายๆฝ่ายไม่ว่าแม้แม้แม้กระทั่งอ่าทางเขาเรียกว่าชาวสวนหรือยิวเอางี้เอายิวจากสวนยางของเราเองดีกว่าถือว่าเป็นราคาที่ยอมรับได้ cover cost
อืม
กำลังดี สำหรับ
อ่า
กลางน้ำเองที่ต้องซื้อ raw material เนี่ยก็เป็น raw material ที่ราคาไม่แพงจนเกินไปกำลังดีแล้วก็สำหรับลูกค้าเองก็เป็นราคาที่กำลังรับได้ไม่ได้แพงหรือไม่ได้ถูกเกินไปครับ
อ่า ธุรกิจยางเฉพาะธุรกิจยางอย่างเดียวยังไม่นับถุงมือยางนะยังไม่นับธุรกิจยางสำเร็จรูป
ครับ
ธุรกิจยางของเราเนี่ยในปีนี้เราคาดว่า อัตราการขยายตัวที่เป็นถ้าเทียบเป็นมูลค่ารายได้เนี่ยเราเราคาดปีหกแปดมันจะ growth สัก อัตราประมาณระหว่างเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
โอเครายได้นะจริงๆมันคาดการณ์ยากเหมือนกันอย่างที่ผมแจ้งเพราะว่าธุรกิจยางเนี่ยมันเป็น commodity เนาะถึงว่าบางบางปีเราขาย volume เป็น volume ที่สูงแต่ revenue เราเนี่ยต่ำกว่าปีที่ผ่านมาบางทีเพราะว่าเนื่องจากราคายางต่ำสมมติราคายาง
อืม ราคา
อยู่ที่หกสิบบาทแต่เราขายได้หนึ่งล้านตันแต่บางปีอยู่ที่สี่สิบบาทเราขายเป็นสองล้านตันเลยอย่างเงี้ย revenue มันอาจจะเท่ากันเพราะว่าด้วยราคาที่มัน volume กับ price ที่มันสวิงอ่าเดี๋ยวผมผมอัปเดตเป็นผลประกอบการที่ผ่านมาแล้วกันอ่าของปี ไตรมาสสามปีสองพันยี่สิบสี่ผมผมขอพูดข้อมูลที่ประกาศออกไปแล้วนะครับที่เป็น Public อ่า ที่อัปเดตล่าสุดก็คือไตรมาสสามปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย ยอดขายเราโตจากไตรมาสสาม สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้เป็นตัว total revenue นะ แล้วก็เก้าเดือนสองพันยี่สิบสี่ เรา revenue เราโตจากเก้าเดือนสองพันยี่สิบสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ก็คือภาพรวมของสองพันยี่สิบสี่คาดว่าน่าจะโตจากสองพันยี่สิบสามประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองห้านี่อย่างน้อยเราคิดว่าน่าจะโตประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราคาดเอาไว้แต่ยังไง ที่อย่างที่ผมแจ้งไว้ยางมันเป็น commodity เดี๋ยวถ้าราคามันมีขึ้นมันมีลง มัน มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้แต่อันนี้ก็เป็น budget แรกที่เราตั้งเอาไว้สุดท้ายเดี๋ยวอาจจะต้อง มา revise กันอีกทีแต่ยังไงก็คือเราตั้งเป้า growth growth ทั้ง volume ในเชิง volume อยู่แล้วครับ
อืม นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็มองมอง growth อยู่แล้วในปีนี้ นะฮะ
ครับ
ทีนี้ในในเรื่องของตัวถุงมือยาง มองการ growth ของตัวถุงมือยางเป็นไงบ้างครับในปีหกแปด
ถุงมือยางนี้ค่อนข้าง look forward เลยเพราะว่าสอง สองศูนย์สองสามก็เป็น record volume ที่เราไม่น่าเชื่อว่าเราจะ achieve ได้เราขายเยอะกว่า ตอนโควิดอีกสองศูนย์สองสี่ปีสองศูนย์สองสามกับสองศูนย์สองสี่เนี่ยถ้าถ้าผมดูจาก volume examination glove นะครับไม่รวมพวกผ่าตัดอะไรเนี่ยศรีตรังน่าจะขายถุงมือเยอะเป็นอันดับสองในโลกเลย
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้ ใน volume ที่ขายออกไป แต่สองห้าหกแปดนี้ล่าสุด demand ก็ยังมาดีอยู่แล้วก็อาจจะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินช่วงปลายปีปลายปีที่แล้วอะปลายปีที่แล้วที่ผ่านมาที่ทรัมป์เขาประกาศขึ้นภาษี สินค้าจากจีนหลายหลายรายการเลย คู่แข่งสำคัญในตลาดของอเมริกาของถุงมือของเราเองเนี่ยก็คือพวกบริษัทถุงมือจากจีนทีเนี้ยก็จะทำให้บริษัทถุงมือจากจีนเนี่ย เขาเรียกว่าก็ lose competitive ในระดับหนึ่ง
ครับ
ช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมาลูกค้าลูกค้าถุงมือที่อเมริกามาวิ่งมาหาเราเยอะ อย่างมีนัยสำคัญเลยทำให้ถุงมือที่อเมริกาเราโตในไตรมาสสี่ที่ผ่านมาช่วง
อืม
ปีนี้ก็ยังโตต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ปีนี้เรามองว่าภาพรวมตลาดตลาดอื่นที่เราขายทั่วโลกยังไงเราโฟกัสตลาดทั่วโลกอยู่ทั่วโลกก็ยังเรายังเน้นการเติบโตอยู่แล้วก็ไม่แน่แม้กระทั่งในประเทศไทยเองถุงมือก็คิดว่ายังเติบโตต่อเนื่องแล้วก็เราได้เปรียบจากอเมริกานี่ด้วยที่เขาเขาไปขึ้นภาษีจีนทำให้
ครับ
เรา demand ในอเมริกาเราเพิ่มแล้วอเมริกาคือประเทศที่ใช้ถุงมือเยอะที่สุด ในโลก
อืม
ก็คือถ้า ลูกค้าจากอเมริกาที่วิ่งมาหาเราเยอะๆเนี่ยก็คิดว่าจะน่าจะสร้างเขาเรียกว่าส่งผลอย่างมีนัยสำคัญกับ volume ของถุงมือเองครับ
อืมก็ก็ฟังดูแล้ว โตทั้งในส่วนของธุรกิจยางและโตทั้งในส่วนของธุรกิจยางสำเร็จรูปด้วยนะในปีหกแปดนี้นะ
ครับ ครับแต่อันนี้ที่ผมแจ้งอ่ะน่าเป็นเชิงของเขาเรียกว่าปริมาณการขายก่อนนะเพราะว่าพวก
ครับ
revenue หรือกำไรอ่ะมันมันจะขึ้นอยู่กับ การสวิงของราคาอีกทีราคา commodities ครับครับ
ราคาด้วย ราคาด้วยและปริมาณ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัจจัยของ เอฟ เอ็กซ์ ด้วยเพราะว่าศรีตรังเนี่ยเราเป็นผู้ส่งออกเป็นหลักเรารับรายได้เป็นดอลลาร์ถ้าดอลลาร์อ่อนจะดีกับเราถ้าดอลลาร์แข็งเกินไปรายได้ของเราก็จะลดลงอันนี้ก็เป็นตัวสำคัญครับ
อืม นะเพราะดอลลาร์อ่อนเนี่ยก็คือเป็นบวกกับเราอะไร
ครับใช่ครับก็คือครับ
ทีนี้ ล่าสุดเนี่ย ครับ ทาง STA เตรียมที่จะออกหุ้นกู้ล็อตหนึ่ง ตรงนี้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่า ที่มาที่ไปยังไงแล้วก็เรามี เป้าหมายในการออกหุ้นกู้นี้เพื่ออะไรยังไงครับ
ครับโอเคหลักๆเลยหุ้นกู้ส่วนนี้ก็คือการ refinance เป็นการ refinance เป็นหลักนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาช่วง
ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมาศรีตรังมีการออกหุ้นกู้อย่างต่อเนื่อง หุ้นกู้ล็อตเนี้ยที่เรากำลังจะออกประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท อันนี้ได้ตัวเลขละสามพันหกร้อยห้าสิบ
ครับ
ล้านบาทอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนิดนึงแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขนี้แหละ ออกมาเพื่อเป็นการ
อืม
refinance ปรับต้นทุนดอกเบี้ยต้นทุนทางการเงินของเราให้เหมาะสมมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นการเขาเรียกว่าทำให้เรา
ครับ
active ในตลาดบอนด์ด้วย ทำให้เรามีความ
อืม
active อยู่ในตลาดบอนด์ไม่ใช่ออกหนึ่งปีแล้วอีก แล้วก็หายไปเลยสามปีแล้วก็ค่อยมาออกอีกอันนี้ก็คือเราออกต่อเนื่อง ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ refinance ปรับต้นทุนทางการเงินความ active ในตลาดบอนด์แล้วก็ rating ที่เราได้เนี่ยเป็น rating A ลบหรือ investment grade จาก Fitch Rating
ครับ
อันเนี้ยบางทีอาจจะทำให้เรามีข้อได้เปรียบจากการออกหุ้นกู้ได้ถูกกว่าการกู้เงินจากสถาบันการเงินถ้าเราไปเอา bank loan เลยเนี่ยเราอาจจะโดนที่ rate ที่แพงกว่าครับอันนี้ก็จะเป็น
เพราะว่าตอน
จุดประสงค์หลักๆในการออกหุ้นกู้ในครั้งนี้ครับ
ถ้าเห็นตัวเลขนี่เนื่องจากว่าเราได้อันดับเครดิตอยู่ระดับ A ลบเนี่ยนะมันก็เลยทำให้ ดอกเบี้ยที่เราที่เราจ่ายเนี่ยมันจะต่ำลงกว่าการกู้แบงก์นั่นเองใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้อันนี้ไม่การันตีมีสิทธิ์เขาเรียกว่ามีมีโอกาสครับ มีโอกาส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะอย่างที่ผมบอกก็เป็นการปรับต้นทุนทางการเงิน
ดู
fix ต้นทุนทางการเงินระยะยาวอย่างหุ้นกู้ชุดเนี้ยเราจะออกสามปีห้าปีแปดปีสิบปีเราจะรู้เลยว่าดอกเบี้ยสามปีห้าปีแปดปีสิบปี
อืม ฮะ
cost ของเราเนี่ยที่เราต้องจ่ายเป็นเท่าไหร่ คือไม่ได้มา depend on ว่า เอ็ม แอล อาร์ ลบอะไรของแบงก์เพราะ เอ็ม แอล อาร์ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นอยู่กับแบงก์ชาติแล้วก็แบงก์พาณิชย์ว่าจะปรับดอกเบี้ยอะไรเมื่อไหร่ ก็เป็นการ fix ต้นทุนทางการเงินไประยะยาวครับ
ครับ ก็เท่ากับว่าออกหุ้นกู้รอบนี้ออกมาสี่ล็อตเลยนะฮะสามปีหนึ่งชุด
อ่า
ห้าปีหนึ่งชุดแปดปีหนึ่งชุดสิบปีหนึ่งชุด
ครับถูกต้องครับ ครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวผมจะพูดดอกเบี้ยให้นักลงทุนฟังนิดหนึ่งนะครับชุดสามปีเนี่ย ก็ให้ให้ดอกเบี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีให้ดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปด ปีให้ดอกเบี้ย สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบ ปีให้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามเนี่ยมันสูงกว่าสูงกว่าการฝากแบงก์แหละ ใช่ไหมฮะ
อ่าถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เราก็ได้อันดับเครดิตค่อนข้างดีด้วย A ลบนะฮะอันนี้เราเปิดขายวันไหนครับแล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าตอนนี้ demand เป็นไงบ้าง
อ่าแล้ว ครับ โอเคแล้วเปิดขายเมื่อไหร่เราจะเปิดขายสามวันนะครับก็คือวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมก็คือพรุ่งนี้เป็นวันแรก ศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมวันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์แล้วก็วันอังคารที่สี่กุมภาพันธ์ครับสามวัน
ครับ อ่า
ซื้อสามารถซื้อได้ที่ธนาคาร underwrite หลักเราจะเป็นธนาธนาคารกสิกรไทยกับธนาคารกรุงไทยก็สามารถซื้อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยและกรุงไทยทุกสาขารวมถึงอ่าแอปพลิเคชันของทางธนาคารด้วยครับ แล้วก็รายละเอียดหุ้นกู้สามารถดูได้ในเว็บไซต์ของทางธนาคารแล้วก็
ครับ
เว็บไซต์ของทางบริษัทเลยสองแหล่งนี้ครับ
ครับก็ผมโชว์ตัวของ detail ของหุ้นกู้ให้กับนักลงทุนได้ดูในหน้าในหน้าจอแล้ว นะครับก็ตอนนี้ตอนนี้มี survey มาบ้างยังครับว่าตอนนี้ demand เป็นไงบ้างฮะ
โอเค demand ค่อนข้างดีเลย ก็ demand ค่อนข้างดีเหมือนตอนแรกเราตั้งไว้แถวๆสามพันถึงสามพันห้าร้อยล้านแต่ก็ demand ที่ survey ออกมาก็ค่อนข้างออกมาที่สามพันหกร้อยกว่าตอนนี้เราก็เลย fix ไว้ที่สามพันหกร้อยห้าสิบเลยครับก็คือถือว่าน่าจะขายได้หมดเพราะว่า สูงกว่าเป้าที่เราตั้งไว้ตอนแรกครับ
ครับ หุ้นกู้ชุดนี้เนี่ยถ้าขายหมดแล้วเนี่ยนะครับเราคิดว่า มันประหยัดดอกเบี้ยไปต่อปีเนี่ยประมาณเท่าไหร่
โอ้ดอกประหยัดประหยัดดอกเบี้ยไปต่อปีเท่าไหร่ถ้าเกิดสมมุติเรากู้เงินจากแบงก์อะ long term loan ห้าปีสมมติ long term loan ห้าปีก็ เอ็ม แอล อาร์ ลบสองสมมตินะครับตอนนี้ เอ็ม แอลอาร์แบงก์เท่าไหร่อ่ะประมาณเจ็ดนะเจ็ด
ครับ เจ็ด
เอ็ม แอล อาร์ เจ็ดแต่สมมติสมมติเจ็ดก็ถ้าเราได้ดอกเบี้ย
ก็ประหยัด
long term loan เอ็ม แอล อาร์ ลบสองแล้วก็ long term loan ห้าเปอร์เซ็นต์สมมติอ่ะหนึ่งเรากู้เงินจากแบงก์สามพันล้านบาทห้าปี
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยเอ็มแอลอาร์ลบสองเราก็เราก็จะต้องจ่ายห้าเปอร์เซ็นต์ในสามพันล้านแต่สมมุติเราออกหุ้นกู้ล็อตเนี้ย
ก็ปีละหกร้อยล้านเลย
ห้าปีเราสามจุดเจ็ดก็ถูกกว่า
ครับ
เอ็ม แอล อาร์ ลบของแบงก์อยู่ดีครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างคร่าวๆครับ
ก็ประหยัดไปเกือบสองเปอร์เซ็นต์เนาะถ้า สามพัน ล้านก็ หกเจ็ดร้อย ล้านเลยแหละ
ถูกต้องครับประหยัดได้เยอะเลยครับ
ครับ <laughs> ก็ถือว่า ประหยัดดอกเบี้ยไปเท่าไหร่มันก็กลับมาเป็นกำไรเท่านั้นแหละ
อ่า
นะ
เขาเรียกว่าเป็นสภาพคล่องของบริษัทที่อยู่ในนั้นแล้วเป็น จะได้ไม่ไม่ load ไม่ heavy load ในการจ่ายดอกเบี้ยมากเกินไปประมาณนี้ครับ
ครับผมก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในการระดมทุนรอบนี้ผ่านหุ้นกู้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับคุณวีรสิทธิ์ ค่อนข้างมากที่มาให้ข้อมูลกับเราเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าไว้เรามาอัปเดตกันครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณวีรสิทธิ์ครับ
ได้ครับยินดีมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ